สวัสดีค่ะพี่น้องพบพอกับมาดามแจ๋วค่ะมื้อนี้มาทักทายพี่น้อง อยู่จังหวัดเอ่ออำนาจเจริญอำเภอพะนาเด้อพี่น้องเด้อมาเยี่ยมบ้านพี่สาวบ้านเก่ามาดามแจ๋วค่ะสิพาพี่น้องอั่นไปเลาะเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเช้าไร่เช้านาเพิ่นเฮ็ดกันเฮ็ดนากันแบบใดความเป็นอยู่ของเพิ่นเฮ็ดอีหยังกินกันแหน่ไปเบิ่งว่าพี่สาวมาดามแจ๋วปลูกอีหยังแหน่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องจ้า ทักทายพี่น้องอยู่บ้านพี่สาวเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดเอ่ออำนาจเจริญพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเลาะค่ะ อ่ะ ตามมาจ้าบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องนี่เป็นบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเด้อนี่พี่น้องนี่ส่วนมากเพิ่นก็สิว่านเอาละล่ะพี่น้องเขาหน้าว่านเด้อนี่เด้อ ค่ะพี่น้องเบิ่งก็งามอยู่ฝนตกมาใส่ใหม่ๆบรรยากาศดีของมาดามแจ๋วเองพี่น้องจ้า นี่ล่ะ มาทักมาถ่ายพี่น้องบ่ได้มาโดนพี่น้องจ้าเพราะว่า อันเข้าหลังบ้านบ่ได้ ไอ้ไปตอบคอมมงคอมเมนต์บ่ได้นะก็เลยบ่ได้มาทักทายพี่น้องปานใด นี่บรรยากาศบ้านๆเด้อพี่น้องเบิ่งต้นขี้เหล็กค่ะ หมองนี่ก็ถมที่ขึ้นมานี่เป็นเสื้อผ้าเพิ่นเศร้าไห้เศร้าหน้าเนาะพี่สาวเพิ่น หมองนี่เพิ่นสุมขยะ เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง มื้อนี้เพราะว่า มันอันมันตัดคลิปบ่ได้พี่น้องมาดามแจ๋วเป็นอันมันเกี่ยวกับเมลอะล่ะมาเมืองไทยมันเปลี่ยนก็เลยบ่กล้าลงคลิปด้วยความที่แบบว่าไปตอบคอมเมนต์บ่ได้ก็ย้านพี่น้อง อันว่าหันหน้าพี่น้อง อันฝากข่าวในเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอันคอมเมนต์เขามานะเห็นอยู่พี่น้องเอาช่องหน่อยๆไปเบิ่งของเจ้าของก็เห็นอยู่ แต่ว่าปัญหาก็คือเขาไปกด เข้าไปหลังบ้านบ่ได้เขาให้ใส่ระบบเขาให้ใส่อีเมลอีเมลตามช่องเนาะยืนยันตัวตน ข่อยก็เลยลืมอันลืมรหัสพี่น้อง มาตอนนี้ต้องไปค้นใหม่ก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดค่ะ บ่ค่อยเป็นปานใดก็เลยบ่กล้าเฮ็ดย่านมันพังส่องพังอ่ะนะพี่น้องก็เลยมื้อนี้แต่ว่าลงคลิปอะลงได้อยู่ พี่สาวมาดามแจ๋วเพิ่นมาแย่ไข่มดแดง มื้อนี้ก็สิให้เบิ่งยาวๆเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เบิ่งก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเอาบรรยากาศท้องไร่ท้องนามามาให้เบิ่ง นี่ค่ะ พี่สาวเพิ่นขึ้นจากไร่จากนาดำนาแล้วพี่น้อง ก็มาแย่ไข่มดแดงเปิดตัวหน่อยๆนี่จะเป็นเก่งพี่น้องแม่เลี้ยงเดี่ยว เบิ่งเฮาจะสิให้เบิ่งอันไข่มดแดงพี่น้องพี่น้องอันนี้มีมีแม่เป่งอะเด้อค่ะคนอีสานบ้านเฮาสิฮู้ว่ามีแม่เป่งคืออีหยังเนาะเบิ่งพี่น้อง นี่ห้างหนึงเด้อพี่น้องเด้อพี่สาวเพิ่นแย่ขึ้นมา นี่ล่ะเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องแพงไทยได้ไข่มดแดงพี่น้องอันอาหารสั่นสูงเด้อนี่เด้ออันนี้ก็เป็นสวนมาดามแจ๋วพี่น้องไถไว้เมื่อปีที่แล้วเนาะเฮ็ดสาอันเฮ็ดสาหน่วยหนึ่งไว้เนาะพี่สาวเพิ่นก็ได้สูบน้ำเพราะว่าช่วงที่ฝนบ่ทันตกได้สูบน้ำเอ่อตกกาดำไห้ดำหน้าอยู่พี่น้องฟังผุนกับไปดำหน้ามาเมื่อวานนี้เนาะ ก็นี่ล่ะค่ะ พี่น้องเพิ่นก็มาซอยกันหลายคนอยู่ก็ดีใจได้เฮ็ดเฮ็ดสร้างไว้ให้เพิ่นได้พากันเฮ็ดพากันสร้างกันทำเนาะเอามาเบิ่งบรรยากาศอยู่สวนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบอกข่าวเราสิพี่น้องละล่ะเนาะว่ามาดามแจ๋วหั่น อันเขาหลังบ้านบ่ได้บ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งต้นบักม่วงปีนี้เป็นหน่วยเบิดสุต้นแหล้วพี่น้องแต่ว่าต้นน้อยๆอยู่ สมัยซุมื้อนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นอีหยังก็เพิ่นใส่ วิธีรัดพี่น้องเอาใส่ต้นตอนมันมาเนี่ยต้นมันก็เป็น
อันนี้ดอกดอกแล้วต้น
เป็นหน่วย ต้นใดดก ต้นนี้บ่ เออต้นนี้ดกแต่ว่ามันมาหอดอันพี่สาวว่าถ่ายเบิ่งให้ให้เบิ่งดูดูว่ามัน มันหล่นทิ่มเบิดแล้วว่าสันทาน ผู้สิมากินคือดนแถวว่าสันว่าเออนี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย ถือโอกาสมาทักพี่ทักน้องเพราะว่า อันมาให้ส้มสวนน้ำหอมสวนน้อยๆนี่ล่ะพี่น้อง นี่พี่สาวก็แย่ไข่หมดอีกเอาหั่งอู้หั่งบักใหญ่นึง นะพี่น้องอยู่เทิงต้นบักหว่าเด้อนี่ต้นบักว่านะคะ
ตรงอยู่เลย ตรงอยู่ได้ไหมคะ
มันตรงอยู่เนาะ โอ้ยข่อยเนี่ยบ่ได้กินน้ำเขาดอกพี่แต่แบบนี้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหน้าพี่สาวต่อกับมาดามแจ๋วลงไปนี่ อันนี้เป็นมูลพ่อมูลแม่เพิ่นให้มาพี่น้อง อีกฝั่งพุ่น ก็เป็นหน้าพี่สาวอีกคนนึง นี่ค่ะพี่น้อง อยู่อำนาจเจริญข่อยก็เลยเป็นคนสองจังหวัดนี่แหละพี่น้องอุบลกับอำนาจเจริญแต่ว่าห้องข่อยข่อยถมเบิดแล้วเขาบ่เฮ็ดเป็นอัน ข่อยบ่เฮ็ดหน้าข่อยปวดแอว ข่อยสิเฮ็ดสวนพี่น้องนี่แหละค่ะบรรยากาศเอามาฝากพี่ตอนน้อง หน้าหมองพูนที่เห็นสังกะสีแวบๆอยู่ไกลๆพุ่นนะเบิ่งซูมให้พวกเจ้าเบิ่ง ก็เป็นของพี่ชายที่เพิ่นปลูกพริกกันพี่น้องปลูกพริกปลูกข้าวโพด ทางพี่ชายค่ะ นี่ค่ะ ต่อกับห้องมาดามแจ๋วต่อกับพี่สาวอีกคนหนึ่ง แล้วกันนี่ก็เป็นห้องไอ้นี่ก็สวนพี่สาวเพิ่นก็ปลูกบักแตงเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นบ้าน พี่สาวอีกคนหนึ่งค่ะอยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นพากันออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาเบิดสมัยทุกมื้อนี่ไฟฟ้ามันเข้าเนาะพี่น้องเนาะมาหอดไฮ่หอดนาแล้วค่ะ ได้หลายบ่พี่แต่ โอ้ได้อีกอยู่ห้างนี่ก็ได้หลายโอ้ได้พ่อถ้วยเลยตัวนั้น
เดี๋ยว
นี่ค่ะ
เนี่ยดีๆก่อน
สุดยอดนี่หากินมันคือหยังนี่พี่สาวมาดามแจ๋วเก่งนี่ก็เป็นมุมสวนอีกมุมหนึ่งพี่น้องจ้ะ พามาเบิ่งอันนี้เนาะเบิ่งต้นไม้พี่น้องบางต้นก็รอดความร้อนพี่น้องแต่ว่าพี่สาวเพิ่นก็เอาใส่ระบบอัน น้ำเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์ปั่นขึ้นมาแล้วก็เอา มา มาหดต้นไม้เนาะ นี่ค่ะ นี่บักอันนี้ก็เป็นหน่วยแหละพี่น้องบักอิหยังก็บักสีดาหรือบักฝรั่งเนาะแต่ว่าบ่ได้ห่อได้อพี่น้องเด้อมันเป็นธรรมชาติอันมันก็ฮอตะถึกฝนถึกปุ๋ยเนาะถึงก็เป็นหน่วยเลยล่ะ อุ้ยมดคันไฟกัดค่อยเอาอีกแล้วหมดเป็นต้นอะโวคาโดเอามาปลูกไว้กำลังสิใหญ่แล้วมันเพิ่งปลูกได้ปีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้อง
มันก็เลยได้ซ้ำนี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นบักต้นบักฝรั่งอีกต้นหนึ่งเนาะ ฝรั่งอีหยังแหละพี่สาวซื้อพันธุ์มันมาพี่น้องซื้อผ้ามาตั้งแต่ พุ่นละน้ำหลานเข้าเจ้าเขาเจ้าว่าพันธุ์หยังก็ว่าตามเข้าเจ้ามันสิกลายพันธุ์กับบ่ฮู้นี่ก็อีกต้นหนึ่งพี่น้องต้นฝรั่งนี่ย่างอยู่ ย่างก็เบิดทุกต้นปลูกง่ายพี่น้องต้นบักพร้าวนี่ตุ้ยหลายต้นแล้วพี่น้องจ้ะ อันนี้พี่สาวเพิ่นก็มาเฮ็ดอัน สวนบักแตงพี่น้อง สวนบักแตงแต่ว่ามันก็ขึ้นห่างๆจักหน่อย บ่ค่อยบ่ค่อยงามปานใดเด้อพี่น้องเด้อเออนี่เขาเจ้าปลูกบ่ใส่อันบ่ใส่ยานะพี่น้องแต่ว่า รู้สึกว่าสิเป็นหน่วยได้ล่ะพี่สาวว่าเป็นหน่วยไปเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นมาเก็บมากินกับป่นว่าซั่นว่าเดี๋ยวมาดามแจ๋วสิพาพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่ค่ะแต่ว่าข่อยสะออนอีหยังพี่น้องเบิ่งสิพาไปเบิ่งอันนึง อันนอกนี่พี่น้องบักแตงอันบักแตงไทยเฮาเด้อนี่ <laughs> เม็ดมันเหี่ยลงพี่สาวเก็บไปกินหลายหน่วยแล้วว่าซั่น แต่ว่ามันก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาเนาะบ่ได้บ่ได้ใส่ยาใส่หยังกันนะ ธรรมชาติอันนี้เป็นต้นผักอัน เอ่อผักเอ่อผักขี้เหล็กพี่น้องเบิ่งไง นี่มันถือฝนใหม่งามงามขึ้นมาหลายค่ะอันนี้บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเด้ออันเมล็ดมันหล่นมาจากต้นใหญ่พุ่นนะพี่น้องแล้วมันก็ขึ้นเองแต่ว่ามาดามแจ๋วสิเอาไว้เพิ่นเอาไว้ให้มันเป็นโฮมจัก จักอันจักต้นสองต้นนี่ล่ะพี่น้องให้มันเป็นโฮมเป็นเงาเนาะ นี่ฟังนี่พี่น้องเห็นบ่ขึ้นมาหลายอยู่แต่ว่าม้วนอัน ม้วนเอ่อที่ที่ขึ้นหลายๆอันนี่ข่อยก็สิให้พี่ชายให้หลานชายตัดให้ นี่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็มันเป็นยอดอยู่ พี่สาวเพิ่นก็มาเก็บไปขายเพราะว่าพี่สาวมาดามแจ๋วเพิ่นสิขายผักอยู่ตลาดนัดนะพี่น้องเพิ่นก็สิต้มเพิ่นก็เลยก็เลยบ่ทันตัดเสียเพิ่นเก็บยอดมันจังซี่ให้ ให้ให้เพิ่นเอาไปต้มขายนะพี่น้องโอ้ยข่อยมื่น นี่ค่ะหลายคักงาม นี่แหละค่ะพี่น้องหมองพุ่นมาดามแจ๋วว่าสิเฮ็ดกระต๊อบหน่อยก็ยังบ่ฮู้คือกันว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้องหาเงินก่อนถูกหวยก็สิได้เฮ็ด ถ้าบ่ถูกหวยก็สิพอได้เฮ็ดเนาะถ้าซะก่อนพี่น้องทำงานอีกหลายปีดีดักพุ่นละเบิ่งส่งก่อนว่าสิรอดหรือบ่รอดเอามาเฮามาเบิ่งป่าบักแตงบัดตอนนี้พี่น้องพามาย่าง ข้างล่างลงไปอีกพี่สาวก็เฮ็ดสวนเด้อพี่น้อง สวนอีหยังเกาะสวนเพิ่นโอ้ยเพิ่นเฮ็ดอันนั้น งามอยู่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดอีหยังเกาะ เพิ่นว่าอีหยังเกาะ เฮ็ดสวนผสมมันนะพี่น้องแต่ว่าบ่ปลูกบ่มีสารโอ้ยบักแตงพี่น้องจ้า โอ้ยกินได้แล้วเนี่ยเด็ดเอาแบบไหนอ่ะ เออนี่เด้นี่ กินได้เลยได้พี่น้องหน่วยมันสิซ้ำนี่ละมันกำลังหวาน อุ้ยเป็นหลายหน่วยแหละอู้มองคุณบักหลายนึง มาดูตรงนี้อีกสิ ข่อยน่ะสะออนพี่น้องว่ามันหยังดอกเพราะว่าข่อยบ่ได้ บ่ค่อยได้อยู่บ้านข่อยก็มักเฮ็ดมักปลูกอยู่แต่ว่าข่อยสิสู้ไหวบ่นั่นล่ะอุ้ยมัน นี่หน่วยนึงพี่น้อง ข่อยสิสู้แดดไหวบ่มื้อก่อนนั่น แดดแห้งสามสิบกว่าองศาพี่น้อง อุ้ยยุงอย่ามากัด นี่อีกหน่วยนึง ก็เกือบบ่ไหวพี่น้องเพราะว่ามันร้อนเนาะ อ่ะ เก็บผักยาวให้พี่ให้พี่สาวน้ำโอ้ย ข่อยก็เออนี่เห็นบ่ได้ละ นี่พี่น้อง งาม ผู้น่ะโอ้ยพี่หลายอยู่ว่ามันสิได้จัก สองสามโลอยู่บ่มื้อนี้เพิ่นน่ะ ฟังทั้งพี่ก็หลายอยู่แต่ว่ามื้อนี้สิเอาไปแค่พอกินเนาะให้พี่สาวเพิ่นเลยเก็บไว้ขายตลาดพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีเพราะว่าเพิ่นบ่มาบ่ใส่ยานะพี่น้องมาดามแจ๋วมักว่าเพิ่นบ่ใส่ยาแต่ว่ากระปลูกตามมีตามเกิดแต่ว่า ไอ้ต้นทุนก็สิแพงในจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่า บักไต้บักตรงบักแตงพวกนี้มันก็สิแพงในจักหน่อยเห็นเขาเจ้าไปซื้อมานะ ถ้ามันบ่ขึ้นบ่เกิดจังซี่ก็ อันบ่ได้ผลได้พี่น้องบางทีขึ้นก็ ก็บ่ได้ บ่ได้ดีปานใดนะโอ้ยพี่อยู่ฟังพี่ เห็นอยู่บ่พี่น้องก็สิเอามาให้เบิ่ง หน่วยหน่วยใหญ่อันนี้แก่สิแก่แล้วบ่จักดอก ขอเอาเล็บจิกเอาเล็บข่อยสิหักซะแล้วเนาะ นี่พี่น้องเบิ่ง สะอ่อนเนาะสดๆพี่น้องบ่มีสารอันนี้ก็เป็นบักกอกน้ำเด้อพี่น้องเด้อ มะกอกน้ำนะคะก็ได้เป็นหน่วยแล้วนี่ค่ะ ปลูกไว้เฮ็ดไว้พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าต้นไม้อย่างอื่นก็บ่ค่อยปานใด ต้นลำไยก็ ก็มีแต่แมงกินใบมันพี่น้อง <laughs> นี่ ต้นลำไยมีแมงกินใบมัน นี่ค่ะพี่น้องเฮาบ่ใส่ยงใส่ยาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ต้นบักม่วงเป็นหน่วยเบิดทุกต้นเลยเด้อพี่น้องเพิ่นก็ปลูกตามธรรมชาติไปปลูกคราถามาดามแจ๋วพี่ พี่สาวเพิ่นเฮ็ดไถถาพี่น้อง นี่งามเนาะได้หลายเติบอยู่พี่น้องพะนะ นี่ค่ะ โตมเป็นแม่เป่งส่วนหลายพี่น้องโอ้ยได้อ้อมนึงอยู่ดอกนี่ ได้เฮ็ดอันเมียงอยู่ดอกนี่โอ้สุดยอดสุดยอด ของกินสั่นสูงอันนี้ก็หน้าเขาพี่สาวค่ะนี่ก็เป็นเจ้าหน้าสมัยใหม่แบกโซลาร์เซลล์เข็นเลาะอยู่ <laughs> โซลาร์เซลล์เฮ็ดหน้าพี่น้องจ้าอันนี้มาใส่ตากาเนาะเพราะว่าฝนบ่ตกหลายมื้อเพิ่งตกนี่แหละพี่น้องแต่ว่ากับบ่ทันได้น้ำท่วมเขาปานใด อันนี้ตากาเขาอีหยังบุเพิ่นนะข่อยก็บ่ฮู้คือกันแต่ผมมองผลงามอยู่หมองนี้ค่ะเป็นเหลืองๆค่ะ อันนี้เป็นหน้าพี่สาวค่ะพี่สาวเพิ่นก็สิ มีที่หน้าหลายอยู่หมูยังเป็นปลาก็ยังมีแมนเบิดของเพิ่นพี่น้องฟังทางนี้เนาะเพิ่นได้อยู่บ้านกับพ่อกับแม่เนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศดีๆความสุขของคนอยู่บ้านพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศสวน สวนเพิ่นพี่น้องมีบักกล้วยบักอ้อยบักม่วง บักฝรั่งเพิ่น ไปเบิ่งใกล้ๆกันพี่น้องบักฝรั่งเพิ่นพี่น้องบักสีดา ฝรั่งนะคะฝรั่งกิมจูเมื่อวานเก็บไปสามหน่วยหวานอยู่พี่น้องเออแต่บ้านนี่เพิ่นพอได้ห่อบ่มีเวลาค่าดำหน้าเพิ่นว่าห่อได้ขายได้พี่น้องบ่กี่ต้นเอง นี่ค่ะ มีอยู่เจ็ดแปดต้นนะเพิ่นก็ได้ขายนะพี่น้องเบิ่งหน่วยมัน จักหน่อยก็สิมาเพิ่นก็สิมาห่อเนาะให้เพิ่นแล้วให้แล้วหน้าก่อนอุ้ยเป็นหลายแห้งพี่น้องดกคักอืมนี่มันเป็นพืชที่ปลูกง่ายอีหลีเป็นตาสะอ่อนมองนี่เพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้ขายหน้าแล้งพี่น้องจ้าหน้าฝนบ่ได้ขายดอกหญ้าแต่ว่ากะหน้าแล้งก็สิได้ขายนี่บ่กี่ต้นเองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกต้นพี่น้องของเพิ่น ได้คอดขายพี่น้องก็เป็นผักบุ้งแก้วค่ะพี่น้องเมื่อก่อนก็มาตัดไปทั้งขายทั้งกินพี่น้องนี่ยอดมันออกมายาวจังซี่ยอดมันอ่อนๆออกมายาว งามพี่น้องอืมมื้อวานนี่ข้อยก็กิน นี่ยอดมันออกมา นี่ล่ะก็เก็บไปแน่โอ้หลายพี่น้องงาม เบิ่ง ปีนี้บักม่วงดกดกพี่น้องจ้า เออแต่ว่ามันการอันมันโลนก่อนเนาะกว่าสิมาฮอดเพิ่นก็เก็บไว้ให้มาดามแจ๋วว่ามันเก็บดอกพี่น้องเพิ่นการบ่ได้มันโลนนั่นนะเราก็เก็บไว้ให้อยู่ แล้วแต่ว่ามันโลนลงเบิดเบิ่งพี่น้องนี่บักกับบักม่วงพันธุ์อีหยังบ่ข่อยก็บ่ฮู้จักคือกัน ข่อยเป็นเกษตรกรมือใหม่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์มาบอกข่อยแน่นี่บักม่วงอีหยังพี่น้อง ต้นนี้ก็ดกดกเด้อพี่น้องนี่เบิ่งค่ะนี่ หน่วยเพิ่นมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ข่อยสะอ่อน พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามัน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 โลนเบิดเด้อพี่น้องเออมันสุกบางที่บางบางหน่วยมันก็โลนคาต้น บักม่วงอะไรก็ไม่รู้แหละข่อยก็บ่จักชื่อมันดอกพี่น้อง ข่อยจำบ่ได้เขาบอกข่อยแล้วล่ะข่อยก็ความจำผู้เฒ่าเนาะอือ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีหอดแหนแดงเด้อพี่น้องเพิ่นปลูก เอ่อเพิ่นปลูกแหนแดงไว้นำแล้วก็เพิ่นสิเอาไปให้อิหยังก็ให้ปลาเพิ่นมีบ่อเลี้ยงปลาอยู่ สามสี่ บ่อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องผักบุ้งเพิ่นก็ปลูกใส่นำกันนี่โอ้ย บรรยากาศมันเลิศเวอร์ perfect เนาะพี่น้องเนาะพวกเจ้าว่าบ่ นี่ค่ะขอละออนซ่อนตะไคร่พี่น้องมันงามหลายเห็นต้นดอกแคก็มีเนาะ ตะไคร่อยู่บ้านเฮามันบ่แพงติถ้าไปอยู่ต่างประเทศนี่ห้าหัว ร้อยแปดสิบบาทพี่น้องเออแพงอันนี้ก็มีหน่อไม้อันนี้บงหวานนะคะบงหวานเพชรน้ำผึ้งเป็นหน่อเลยได้พี่น้องเมื่อวานมาดามแจ๋วมาเอาอยู่สองสามหน่ออยู่ นี่ค่ะเพิ่นก็มีอยู่สามกอแต่ว่าเพิ่นบ่ทันมีเวลามาตกแต่งกอมันเพราะว่าเพิ่นเราโตคนเดียวนะพี่น้องเราก็เฮ็ด ได้ซ้ำที่เฮ็ดเนาะอันนี้เราก็ขุดข้องน้อยๆใส่จอบขุดเอาพี่น้องงานมันก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยลงแล้ววะอือนี่บักพริกเล่าอือ บักพริกเล่าการบ่ได้ใส่ยาพี่น้องมันก็ห่างแล้วเพราะมันเป็นต้นเก่าแล้วแต่ว่าเราก็ยังเก็บไว้อยู่บ่มีเวลามาเฮ็ดอันอิหยังก็ บ่ได้มีเวลามาทำสาวบักพริกหั้นนะพี่น้อง นี่ บักอันบักพร้าวพี่น้องเบิ่ง พร้าวก็เป็นหน่วยเลยเด้เบิ่ง เนี่ยค่ะกำลังสิเป็นลูกนะคะ โอ้ยของกินหลายพี่น้องจ้าอยู่บ้านเฮาหั่นนะต้นบักฮุ่งสิขึ้นเองเต็มอืม นี่ต้นบักฮุ่งบักเขือ นี่บักน้อยนานะคะ พี่น้องเบิ่ง นี่เมื่อวานข่อยก็มาเก็บเอาไปเป็นคุถังหนึ่งเลยล่ะพี่น้องบ่กี่ต้นเนี่ยแต่ว่าเราสิปลูกของแบบว่าคล้ายๆว่าอันปลูกอันอย่างละนิดละหน่อยหั่นน่ะ อันบักของกินบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเพราะบ่ได้ซื้อเพิ่นจังซี่นะพี่น้องเหลือกินเฮากะเฮากะขาย แจกพี่แจกน้องแล้วก็ขายจังซี่นะโอ้ยอยู่ทำกับธรรมชาติพี่น้องจ้ามาดามแจ๋วมาอยากมาอยู่แท้ สิมีปัญญาคือเพิ่นบ่น้อข่อยอือเบิ่งแหน่พี่น้องบรรยากาศดีนี่พี่น้องบักม่วง ยังมีเห็น <laughs> มาดามแจ๋วเห็นอยู่ แต่ว่าเขาว่าต้นนี้ดกดกดกจนงาหักพี่น้องอืมหน้าที่มันเป็นนั่นอืมเนี่ยโอ้ยหล่น โอ้ยข่อยบ่ได้ปิดได้พี่น้องมันหล่นใส่มือข่อยเสย เฮ้ยหลักหลักหลักอืมนี่เบิ่งพี่น้องข่อยสะอ่อน นี่ล่ะอันต้นชะอุ่มก็มีด้วยนะพี่น้องแค่ต้นสองต้นแล้วปลูกไว้ก็ได้กินพี่น้อง เบิ่งโอ้ยก่อตะไคร่อันนี้ย่ามเบิดหนาให้นะน่าเราก็สิมาเฮ็ดสวนของเรานี่ล่ะเบิ่งบักฮุงพี่น้องนี่ เบิ่งโดกเนาะ สะออนพี่น้องจ้ามีบักฮุงต้นหนึ่งมื้อนี้บรรยากาศท้องฟ้าก็สิเป็นครึมๆแบบนี้ล่ะพี่น้องฝนตกมาเนาะฝนตกแห้งแห้งวังหันหลังจากที่แบบแดดร้อนมาหลายมื้อก็ดีขึ้นเนี่ยจังหน่อยเพราะว่ามาดามแจ๋วยังทนความร้อนปรับสภาพร่างกายเจ้าของพอนได้อยู่พี่น้องแต่ว่าก็ดีขึ้นหลายนี่เบิ่งต้นผักกระถินพี่น้องโอ้ย ของกินบ่อึดบ่อยากมีกระถินมีสะเดาอันนี้อยู่แค่สวนข้างล่างนี่พี่น้องอยู่สวนรอบบ้านแล้วอีกโอ้ยบรรยากาศสุดยอดผักสะลงสะไลผักตำลึงหน่อไม้มะเขือหมากพริกผักช่องผักสวนครัวเฮานี่ล่ะพี่น้องเออข่อยน้ำมากเพราะว่าข่อยอัน อัน เป็น อยากเป็นเกษตรกรพี่น้องแต่ว่าข่อยสิสู้ไหวบ่ว่านั่นล่ะ <laughs> จังมาเบิ่งกันพี่น้องสิมีปัญญาบ่แต่ว่าต้นไม้ใหญ่อยู่ด้าเฮาก็ยังหลายอยู่ด้วยพี่น้องเพราะมันมีต้นต้นประดู่ต้นอีหยังนั่นสินะเพราะว่ามาดามแจ๋วบอกว่าปลูกไว้แน่มัน มันฮ้อนเนาะดูแลสมดุลของธรรมชาติบ่แม่นว่าเฮาสิปลูกแต่พืชผลกินปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้นำมันจังหล่มเป็นเงายามฮ้อน มันฮ้อนอีหลีได้พี่น้องอีสานบ้านเฮานี่ค่ะ ให้เบิ่งค่ะบรรยากาศดีๆเนาะ มื้อนี้มาดามแจ๋วสิเอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันอัน มันอัน เอ่อมันสิยาวหลายกว่านี้พี่น้องจ้าก็คือจังบอกพี่บอกน้องแฟนคลับบ่สุขุสุคนเนาะว่ามาดามแจ๋วนั่นบ่มีอัน เขาเขาหลังบ้านบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อคือไปตอบคอมเมนต์บ่ได้แต่ว่าเห็นเบิดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่เขามาให้กำลังใจมาดามแจ๋วจังใดก็อย่าฝ่าลืมกันโดนๆเอาคลิปมาฝากพี่น้องเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิยาวเนี่ยจักหน่อยพุ่นน่ะพี่สาวยืนเถอเลยพุ่นพี่น้องเอาไป มาตอนนี้ลากันไปก่อนขอให้อยู่ดีมีสุขบ่สุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะดอกข่าก็มีโอ้ยขอลืมเห็นอ่ะว่าเป็นหยังพี่น้องเอามาทักมาถ่ายพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าค่ะ มีความสุขหลายๆพี่น้องจ้ะอ่ะ ฝากกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้อง